เรื่องราวมันเกิดขึ้นจากการทำงานของเจ้าหน้าที่หลายๆฝ่าย
ครับ ฮะ
ผนึกกำลังรวมกัน มีคนไปแจ้งละค่ะ บอกว่าโรงเรียนแห่งหนึ่งที่อยู่ที่หาดใหญ่จังหวัดสงขลา คือให้อาหารนักเรียนกินเนี่ยเป็นอาหารกลางวัน ให้มันไม่สมปริมาณอ่ะ
ครับ
คุณภาพ โภชนาการ แต่จำนวนเม็ดเงินที่คุณเบิกออกไปอ่ะมันปริมาณมหาศาลนะ
ฮะ
อืม
คือเรื่องนี้จับง่ายนิดเดียวเพราะว่าคนที่กินเนี่ยคือนักเรียนและผู้ปกครองเนี่ย
ค่ะ
ก็จะต้องสงสัยเพราะว่าส่วนใหญ่ผู้ปกครองก็ทำกับข้าวอะไรรู้อยู่แล้วว่าของจะแพงยังไงเนี่ยจำนวนต่อหัวเท่านี้มันควรจะได้กินอาหารที่มีคุณค่ามากกว่านี้ปริมาณที่เพียงพอมากกว่านี้
ค่ะ และประเด็นที่มันชัดเจนคือเรื่องของการเบิกจ่ายเงินค่ะคุณผู้ชม มันมีข้อกล่าวหาแจ้งว่าผอ.โรงเรียนดังที่หาดใหญ่กับพวกทุจริตเงินค่าอาหารกลางวันเด็ก ความเสียหายที่เกิดขึ้น สอง ล้านบาท ทางตำรวจสอบสวนกลางเขาก็เลยตั้งข้อหาร่วมกันยักยอกและร่วมกันปลอมและใช้เอกสารสิทธิปลอม เรื่องของเรื่องมันเกิดขึ้นตั้งแต่ปีที่แล้วที่นายสุกรีแวมูซอ ผู้อำนวยการสำนักงานการศึกษาเอกชนจังหวัดสงขลาเขาไปร้องทุกข์กล่าวโทษกับผู้ที่เกี่ยวข้อง สี่ คนด้วยกันค่ะคุณผู้ชม สี่ คนนี้เป็นบุคลากรของโรงเรียน เขาบอกว่าทั้ง สี่ คนนี้ร่วมกันทุจริตเงินค่าอาหารกลางวันของโรงเรียน และก็ยื่นคำร้องขอรับเงินอุดหนุนโครงการเรียนฟรี สิบห้า ปี ในส่วนของค่าอุปกรณ์การเรียนด้วย มีค่าเครื่องแบบนักเรียนยื่นเหล่านี้ไปจากทางสำนักงานการศึกษาเอกชนจังหวัดสงขลา แต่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 ตรงนี้ค่ะ
อือฮึ
แต่ว่ายื่นขอนะ แต่ไม่นำเงินมามอบให้กับผู้ปกครอง แล้วก็มีการเอาใบเสร็จรับเงินไปให้ผู้ปกครองเซ็น แต่ไม่เขียนรายละเอียด ไม่เขียนจำนวนเงิน แล้วคดีนี้ก็เป็นคดีความจนในที่สุดก็เลยแจ้งข้อกล่าวหาผู้ต้องหาทั้งสี่คน แต่ว่าทั้งสี่คนนั้นก็ยังคงให้การปฏิเสธอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปสอบถามความคืบหน้าของคดีนี้ค่ะ ว่าตอนนี้ทั้งสี่คนว่ายังไงบ้าง และเราจะขยายผลกับเรื่องที่เกิดขึ้นกันยังไงบ้าง สนทนากันค่ะ กับท่านพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้ว รองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง ตอนนี้ท่านอยู่ในสายกับเราค่ะ สวัสดีค่ะท่านคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับท่านรองครับ
ครับ ครับสวัสดีครับคุณอิทธิพันธ์คุณชาดาครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
ท่านรองครับกรณีนี้เห็นจากข่าวเนี่ยเขาทำกันมาสิบห้าปีแล้วแล้วเข้าไปในครั้งนี้เนี่ยทางตำรวจจะไปดำเนินการอย่างไรบ้างครับ
คืออย่างนี้อ่าอ่าต้องต้องเรียนว่านะครับเราเราเนี่ยได้รับได้รับแจ้งเนี่ยแรกๆเนี่ยครูโรงเรียนเนี้ยประมาณสี่ห้าคนแล้วก็พี่น้องประชาชนเขาเหมือนได้รับความเดือดร้อนพอดีเขาเห็นข่าวว่าทางปปปเนี่ยจับกลุ่มเกี่ยวกับเรื่องอาหารกลางวันแล้วก็เรื่องอื่นเขาก็เลยมองว่าเขาได้ร้องเรียนที่ที่จังหวัดหรือที่อะไรหลายทีแล้วแต่มันไม่มีความคืบหน้า
อ๋อครับ ฮะ
อ่าเขาก็เลยเดินทางด้วยเครื่องเนี่ยมามาพบกับเจ้าหน้าที่ตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับตั้งแต่ผมเป็น
อ๋อครับ
ผู้การปปป
ฮะ
ค่ะ
นะครับ ทางมาพบเนี่ยก็ได้พูดคุยกันก็มองว่า อืมมันมันไม่ค่อยเป็นธรรมกับเด็กนักเรียนนะครับแล้วก็ข้าราชการครูด้วยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ทำมีพฤติกรรมอย่างเงี้ยมายาวนานแล้ว นะครับผู้ปกครองก็บางที มาสอบถามเกี่ยวกับเรื่องเงินต่างๆในเรื่องของค่าอุปกรณ์การเรียนเครื่องแบบอะไรพวกเนี้ยเอ้ยทำไมต้องจ่ายอะไรพวกเนี้ยมันเหมือนมันมันมันมีเงินให้อ่ะนะครับ
ค่ะ
ก็ เลยสั่งให้คนไปตรวจสอบนะครับก็ ยืนยันว่า อ่าจริงๆเขาก็น่าจะอาทุจริตมาหลายปีแต่การตรวจสอบแล้วเนี่ยพยานหลักฐานเนี่ย มันมันน่าจะ ได้ไม่กี่ปีนะครับเพราะว่าเขาก็ทำลายทิ้งไปหรืออะไรพวกนี้นะครับ
อืม ครับ ครับ
เราก็ได้เท่าที่ ทำได้นะครับแต่ก็ถือว่ามีพยานหลักฐานค่อนข้างแน่นหนานะครับก็เชื่อว่าสามารถที่จะเอาผิดผู้ต้องหาได้นะครับ
ครับ
ค่ะ ขั้นตอนตอนนี้ผู้ถูกกล่าวหาทั้งสี่คนเป็นยังไงบ้างคะ เห็นบอกว่าปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาที่ทางตำรวจแจ้งไปเลย
ครับก็ ผู้ต้องหาทั้งคนทั้งสี่คนเนี่ยให้การปฏิเสธแต่นั่นไม่ใช่ปัญหาเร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 าคิดว่ายังไงก็ปฏิเสธไปนะครับไม่เป็นไรนะครับแล้วเราก็เหมือนเขามามอบตัวยอมมอบตัวก็ให้ประกันตัวไปโดยไม่มีหลักทรัพย์อะไรนะครับ
ครับ
นะครับแต่เรามองว่า คดีเนี้ย เราเชื่อว่าเราสามารถเอาผิดได้แน่นอนนะครับ
ครับ
เอาผิดได้แน่นอนเพราะว่า ความเสียหายปีนึงประมาณ ที่ที่ไม่คิดอย่างอื่นนะคิดเฉพาะไอ้ที่เราสามารถที่จะ เอาหลัก เอาพยานหลักฐานได้อย่างแน่นอนเนี่ยก็คือ สองเรื่องคือเรื่องโครงการอาหารกลางวันกับเรื่องของ อุปกรณ์เรื่องการศึกษากับเครื่องแบบนะครับตรงเนี้ย ปีประมาณสองล้านนะ
ค่ะ
ถ้าถ้าเราคิดนะเรื่องอื่นไม่คิดนะ
ค่ะ
ปีประมาณสองล้าน ก็เขาเป็นเขาเป็นผอ.มายี่สิบกว่าปี
อือฮึ
โอ้
ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองปี
คูณคูณไปแล้วก็หลายเงินอยู่นะคะ
นะครับ
ครับ
ก็ ก็คงไหลเงินอยู่แต่เมื่อก่อนไม่รู้นักเรียนมันเยอะขนาดนี้หรือเปล่านะครับแต่ก็ เป็นโรงเรียนที่ที่ประชาชน คนมาเรียนเยอะอยู่พันเจ็ดร้อยคนได้ประมาณนั้น
ครับ
อืม
ท่านรองครับ แล้วอย่างงี้ในส่วนของภาคเอกชนที่ เอ่อ ร่วมสนับสนุนนี่ เราขยายผลไปถึงไหมครับ ในส่วนของเอกชน
ที่ เราเราสืบลงไปเหมือนกันว่าเงินเงินเงินโรงพยาบาลเอกชน เงินเนี่ยที่เข้ามาเนี่ย จริงๆอ่ะเราสงสัยเอาจริงๆนะเราก็สงสัยเจ้าอาวาสอ่ะมีส่วนเกี่ยวข้องหรือเปล่า
ครับ
เราเราตรวจสอบค่อนข้างละเอียดแต่ เอ่อมันเจาะลึกลงไปไม่ได้เพราะว่า อืม มันก็มีการโอนเงินกันนะเท่าที่รายงานเนี่ยแต่เพียง
ครับ
ค่ะ
แต่ว่า โอนเงินกันด้วยค่าอะไรเนี่ยผมก็ยังไม่ทราบแต่ จริงๆเนี่ยถ้าพยานถึงเนี่ยเรา เรา เราก็สงสัยเจ้าวาดเหมือนกันเพราะเจ้าวาดเนี่ยก็เป็น คนที่ สร้างโรงเรียนนี้ขึ้นมานะครับแต่ แต่ ตรงนี้ผมไม่มั่นใจว่ามีพยานหลักฐานหรือเปล่านะครับแต่เรามีพยานแน่นอนก็คือเจ้าหน้าที่ครูนี่แหละครับซึ่งเป็นครูเอกชนเนี่ยนะครับ
อืม ครับ ครับ แล้ว แล้วเอกชนที่ ที่มารับทำอาหารนะครับ อันนั้นเกี่ยวข้องไหมครับ หรือว่าทาง
อันนั้นอันนั้นเป็นพวกกลุ่มกลุ่มรับจ้าง
ครับ
รับเหมา
ครับ
คือเขาเขาจะรับเหมาเลยสมมติว่าหัวละสิบสองยี่สิบสองบาทใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
ยี่สิบสองบาทเนี่ย อ่า ครูใหญ่เนี่ยเอาไปห้าบาทเนี่ย
อาครับ
อาหักหัวคิวเลย
เหลือเหลือ เหลือสิบเจ็ดบาท สิบเจ็ดบาทเนี่ย อ่าเอาเงินส่วนนั้นน่ะ เป็นค่าแรงในวันนั้นไปด้วยแล้วก็ไปซื้ออาหารด้วยเหลือเท่าไหร่ก็ว่าไปตามนั้น
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นมันก็เลยถูกตัดทอนจาก จากค่าแรงด้วยส่วนหนึ่ง ที่เหลือก็เป็นอาหาร มันก็เลยคุณภาพอาหารเนี่ยมันก็เลยตัดเพราะมันโดนตัดไปสองสองทอดแหละนะครับ
ครับ
นะครับ
อืม
มีลักษณะเดียวกันแบบนี้ในโรงเรียนใหญ่ ๆ ที่อื่นด้วยไหมคะ ที่เรากำลังจับตาดูอยู่ แล้วก็จะปฏิบัติการเหมือนเฉกเช่นโรงเรียนที่หาดใหญ่แห่งนี้ค่ะ
คือคือนำเรียนเลยนะว่าว่าจากการที่เราเราไปจับ โรงเรียนในเขตกทมมาเนี่ยแล้วก็พบความ ผิดปกติเรื่องโครงการอาหารกลางวันเนี่ยซึ่ง ผมเนี่ยได้พูดคุยกับทางปปชแล้วก็ปปทเนี่ย ว่า เด็กเนี่ยมันคืออนาคตของชาติ เขาเขามาเรียนเนี่ยรัฐให้เงินเขาเนี่ย เขาต้องไปลิ้มรสการทุจริตของเจ้าหน้าที่เนี่ยตั้งแต่เด็กเลย
ค่ะ
ผมว่าอนาคตของเราเนี่ยมันมันก็ ได้สิ่งที่ไม่ดีมาตั้งแต่เด็กเลยเลย
อืม
ผมว่าช่วงช่วงแรกของชีวิตเขาเนี่ยควรจะ เอ่อ อะไรที่เราให้เขาได้เนี่ยเราควรให้เขาเต็มที่เพราะฉะนั้นเราเลยพยายาม เอ่อ บอกกับทั้งสองหน่วยที่เราทำงานด้วยนะครับว่าเดี๋ยวเราไปทำงานนอกพื้นที่เนี่ยอย่างเช่นเราไปตรวจสอบตรวจสอบ เรื่องอบจอบตหรือเทศบาลเนี่ยเราก็จะแวะสุ่มตรวจ ตอนนี้ทั้งปปชปปทเนี่ยปปชเนี่ยสุ่มตรวจตลอด เราก็ได้งบประมาณจากปปชในการขอมา
อืมครับ
ว่าถ้าเราไปทำงานด้วยแล้วเราก็ ต่อไปอีกวันหนึ่งไป ไปสุ่มตรวจพวกนี้นะครับสุ่มตรวจสุ่มตรวจผมว่ามันจะเป็นการช่วย ช่วย อ่า
ป้องปรามได้นะฮะ
โรงเรียนต่างๆไม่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 ให้ไม่ให้ประพฤติ
อืม
ออกนอกเกมนะครับเพื่อให้เด็กๆพวกนี้
ครับ
จะได้มีคุณภาพของอาหารที่ ดียิ่งขึ้นไม่มีภัยไปนั่นนะครับตรงนี้เราออกตรวจเรื่อยนะครับ
ครับ
ค่ะ
ถ้าพบเนี่ยเราก็จะดำเนินคดีนะครับแต่ก็ ตรงนี้นะครับเราเราเราหวังว่าการที่เราทำงานเนี่ย มันน่าจะสร้าง การ ให้ให้โรงเรียนต่างๆเนี่ยเกิดความเกรงกลัวนะครับแล้วเราเราเราอยากจะให้สื่อไปทุก
ครับ
สื่อเนี่ยประชาสัมพันธ์ไปทุกโรงเรียนช่วยๆกันนะครับช่วยๆเด็ก
ค่ะ
ช่วยๆอนาคตของเรา
ฮะ
ถ้าถ้าถูก ครูเนี่ยเอารัดเอาเปรียบเกี่ยวกับโครงการอาหารกลางวันเนี่ยนะครับผมว่าเราควรที่จะต้องไปดำเนินการ กับคดีบังคับใช้กฎหมายกลุ่มพวกนี้นะครับ
ครับ
ค่ะ
แล้ว แล้วที่เขาร้องเรียนกันมายาวนานเนี่ย แต่มันไม่เป็นผลจนกระทั่งต้องลงทุนรวมตัวกันนั่งเครื่องเดินทางมาถึงกรุงเทพเพื่อมาร้องปปปเนี่ย เรา ก้าวเข้าไปถึงไหมฮะว่ามันมีการละเว้นปฏิบัติหน้าที่หรือหนึ่งห้าเจ็ดอะไรบ้างไหม เพราะมันร้องกันมานานมากครับ
จริงๆอ่ะ ต่างจังหวัดเนี่ยมันเหมือนเป็นการพึ่งพาอาศัย มันประสานงานกันได้หมด พอประสานงานแล้วเรื่องมันเลยจบอ่ะ
อืม
อ้อ
พอร้องมาเดี๋ยวก็เอ้ย ยังยังร้องมา พ่อบ้านหรือคนที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็เฮ้ยไปจัดการให้เรียบร้อยนะนู่นนี่ก็ อาจจะคำรามอยู่พักหนึ่งแต่พอพอสักพักนึงก็เงียบหายไปก็เอาใหม่
ค่ะ
อืม
มันก็อยู่ในสภาพอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
ผมว่าหลายเรื่องนะที่ที่ถ้าไปร้องในจังหวัดจังหวัดเนี่ย บางทีมันจบในจังหวัดเลย
อืม
นะครับเลยต้องอาศัยหน่วยงาน
ส่วนกลางฮะ
กลาง ที่เอ่อที่มันสามารถที่จะไปดำเนินการ ฉะนั้นเราเราพวกนี้เราต้องใช้ยาแรงนะ ผมบอกเลยว่าเราต้องใช้ยาแรง
ฮะ
แล้วเราจะพยายามทำทำหลายกรรมด้วยไม่เอากรรมเดียวนะ
ค่ะ
อืม
ไม่ใช่ว่ายักยอกกรรมเดียวอาจจะโดนไป หนึ่งปีอะไรพวกนี้นะโดนได้หลายกรรมนะครับให้ให้รู้ว่ามันบาปนะครับเงินบาปไปกินเงินเด็กเนี่ยต้องต้องจัดการนะครับแล้วผมเชื่อว่า
อืม
จากการที่เรา เราออกตรวจเรื่อยๆเนี่ยก็สอบถามผู้บังคับบัญชาว่า ก็คุณภาพอาหารไม่ย่ำแย่นะครับไม่ย่ำแย่นะครับไม่ย่ำแย่จนเกินไปแต่พอ
อืม ครับ
ถ้าไม่ย่ำแย่เราก็ถือว่าสมกับราคาเนี่ย เราก็ถือว่าเราก็ ดูตามความเหมาะสมนะครับ
อืม
แต่ถ้าอันไหนที่เอารัดเอาเปรียบเราก็คงจะ ตรวจสอบลึกลงไปนะครับเดี๋ยวก็ดำเนินคดีกันไป
อืม
ค่ะ
ได้ครับ คำถามสุดท้ายฮะ ไม่ถามคงไม่ได้ วันนี้เนี่ย มติของกตลก็ดำเนินการไปตามระบบเรียบร้อย ในเรื่องของคำสั่งที่ให้ออกจากราชการของตำรวจชั้นผู้ใหญ่ถูกต้องเนี่ย
ครับ
สำนักงานตำรวจแห่งชาติจะสงบร่มเย็นหรือยังฮะ
อืม เออ ผมว่ายังนะ
ฮะ
ยังหรอก
ฮะ
นะเดี๋ยวก็ก็ดูเอาก็ดูเอาว่าจะเหตุเกิดเหตุอะไรแต่ผมว่า ขั้นตอนวิธีการเนี่ยตอนนี้มันไปโดยชอบตลอดนะครับแล้วก็ ทุกคนก็ ผมโดยเฉพาะผมผมก็ยังเชื่อว่าอำนาจการปกครองในการ สั่งให้ออกของ ผบตรเนี่ยหรือราชการเนี่ยก็คืออำนาจเดียวกัน
อืม
นะครับ เราสั่งให้ออกเนี่ยจะด้วยเหตุอะไรเนี่ยตำรวจเนี่ย มันเป็นหน่วยที่บังคับ แล้วก็การปกครองเนี่ยผมว่า มากกว่าหน่วยอื่นเพราะว่าเป็นหน่วยที่ใช้ การบังคับใช้กฎหมายกับพี่น้องประชาชน เพราะฉะนั้นถ้าผิดเผิดอะไรไปผบ.ค่อนข้างที่มีอำนาจมากในการ ปลดทุกเรื่องนะครับที่ทำให้เสียหายก่อความเสียหายถูกดำเนินคดี อันที่หนึ่งสามหนึ่งที่มันดำเนินการน่ะมันเป็นเรื่องของ เอ่อ คำสั่งของการปกครอง
ค่ะ
อือฮึ
แต่บางทีเราเราไปเอาหนึ่งสองศูนย์มาพูดอันนั้นมันเป็นเรื่องของการตั้งกรรมการสอบสวน
อืม
ทั่วไปนะครับที่จะไม่ทำให้เสียสิทธิ์แล้วก็มาเอามารวมกันโดยที่เอ่อ เอ่อไม่ไม่ผมว่ามันไม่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  ไม่ถูกต้องเท่าไหร่นะครับแต่ก็ไม่เป็นไร ใครกฎหมายใครจะตีความเข้าข้างตัวเองหรือไปทางไหนก็ก็เคารพนะครับแต่ ผมว่าตลก็ต้อง ดำเนินการตามนี้นะครับเพราะว่าเราปกครองบังคับบัญชากันมา แล้วก็คิดว่าทำถูกต้องนะครับก็เดินต่อไปแต่เรื่องนี้ก็เดี๋ยวคงต้องไปจบที่ คณะกรรมการพิทักษ์คุณธรรมของตลครับซึ่งเหมือนเหมือนศาลปกครองชั้นต้นนะครับเดี๋ยวก็
ค่ะ
ถ้ามีคำสั่งออกมาก็ ก็ถือว่ายังไม่ปิดประตูตายก็ไปร้องเอา ศาลปกครองสูงสุดได้อีกครับ
ค่ะ
ได้ครับ ขอบคุณครับชัดเจนครับ
ค่ะขอบคุณท่านนะคะ
ขอบคุณมากครับ
หวังว่าจะสงบใน
ครับครับ ครับ
ร่มเย็นสักทีสงบร่มเย็นสักที
อนาคต ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ครับ